อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับรายการวันละประเด็นนะครับวันนี้วันพุธครับเราสัญญากันในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์คุยเรื่องของครอบครัวแล้วก็เยาวชนรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับวันพุธนี้หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนควรวางแผนชีวิตอย่างไรและเช่นเคยครับวิทยากรเชคริดอมัสมาดีนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
สลามอะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วางแผนสำคัญยังไงครับเชคโดยเฉพาะกับเยาวชนเนี่ยฮะ
คือทุกเรื่องวางแผนนี่มันทุกเรื่องนะ เรื่องธุรกิจเรื่องการเมืองเรื่องการปกครองมันก็ต้องมีแผน แม้กระทั่งการ ทำอิบาดะห์ทุกชนิดนี่ก็ต้องมี การวางแผน ชีวิตของมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็จะ มีความซับซ้อนที่อาจจะแตกต่างกันไป แต่คนที่วางแผนเนี่ยก็จะได้เปรียบ ความมีประสิทธิภาพใน ชิ้นงานต่างๆเนี่ยมันจะปรากฏชัดเจน แต่ผมอยากจะ เปลี่ยนแปลงมิติหรือมุมมองของ คำว่าวางแผนเพราะมันดูน่ากลัว
ดูจริงจังเกินไป
คือไปคุยกับวัยรุ่นกับเยาวชนเฮ้ยเองวางแผนชีวิต
วางแผนอะไรในชีวิต รอยังอีกยาวยังไม่จะตายเลยนะ
เองไม่ใช่บริษัท ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีมัน
มันต้องวางด้วยเหรอ
จะแผนอะไรคือมันคำที่
นึกไม่ออกครับ
น่ากลัวนะ
มันนึกไม่ออก
น่ากลัวไม่ มองแผนนี่หมายถึงว่ามีวิสัย พอมีวิสัยนี่มันก็ไม่ซับซ้อนมากมันไม่ยุ่งยาก คำว่ามีวิสัยนี่หมายถึงว่ารู้ step เข้าใจบริบทที่ตัวเองกำลังอยู่ เข้าใจเป้าหมายเข้าใจขั้นตอน เข้าใจชิ้นงานเนื้องาน เข้าใจเงื่อนไข และก็พยายามทำในสิ่งที่บรรลุเป้าหมายให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด พอบอกว่าเฮ้ยเราต้องมีวิสัยนะ มันก็คือวางแผนนั่นแหละ แต่อาจจะไม่ต้องมี paper ไม่ต้องมีกระดาษไม่ต้องมีตารางไม่ต้องมี1 2 3ไม่ต้องมีการอ่านหนังสืออ่านตำราอะไรมากซึ่งส่วนมากอันนี้จากสถิตินะว่าวัยรุ่นส่วนมากเขาไม่มีความสามารถด้วยความที่เขาไม่ได้ถูกอบรม ด้วยหลักสูตรของระบบการศึกษาเกือบทั่วโลกเนี่ยไม่ได้เอื้อในเรื่องนี้ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม เรื่องนี้ไม่ได้ถูก ต้อนให้เด็กอนุบาลเนี่ย
ได้วางเรื่องนี้ด้วย
ได้ อยู่
จินตนาการของเขา
ในความสำนึกเราสอน เรื่องเลขเรื่องอะไรที่ให้เด็กนี่เก่งเรื่องคณิตศาสตร์เรื่องอะไรต่างๆใช่ไหม
ทักษะ ครับ
แต่เรื่องการวางแผนให้มีวิสัยให้มีความสามารถในการประเมิน สิ่งที่เขาอยากจะทำเนี่ย ให้มีแผนที่ชัดเจนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในบริบทของหลักสูตรการศึกษา อาจจะไม่ได้ถูกมองว่าเป็นศาสตร์
หรือเปล่า
หรือเปล่า ทางนั้นที่มันเราก็เข้าใจกันว่ามันก็เป็นศาสตร์นะ
ใช่ครับ
พอ บั้นปลายอุดมศึกษานี่เราก็มีฝ่ายบริหาร
ใช่ครับ
คณะบริหาร
ใช่ใช่
นี่ก็ต้องมีแผน
อืม
ที่จริงเนี่ยพอไปเรียนที่ไหนก็ตามนะคณะไหนก็ตามเนี่ยก็จะเริ่มเห็นชัดแล้วว่าเรื่องแผนนี่มันเป็นเงื่อนไขสำคัญในการศึกษา
อืม
แต่สำหรับวัยรุ่นที่กำลังเรียนระดับประถมมัธยมอาจจะมีโครงการอะไรเล็กๆในชีวิตเช่นเรียนปีนี้ทำยังไงจะได้
ฮะ
ผ่านสอบ
อ่า แผนการเรียนอืมอืม
ปฏิเสธไม่ได้ว่าพ่อแม่และครอบครัวก็จะต้องมีส่วนร่วม
อืม
ให้กำลังใจบ้างให้ข้อมูลบ้างพยายามมาจด
อืมอืมอืม
มี 1 ถึง 3ว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ แต่ผมคิดว่า สิ่งที่จะทำให้ เยาวชนเนี่ยได้เห็นภาพมากขึ้นเรื่องวิสัยเรื่องการวางแผนเนี่ยคือ ที่เคยพูดเมื่อวานนี้ว่า จุดเริ่มต้นของครอบครัวเนี่ย ว่าทางพ่อแม่และผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องประเมินนะประเมินศักยภาพของแต่ละคน
อืม
และสิ่งที่สำคัญขั้นตอนต่อมานี่ก็คือต้องคุยเรื่องเป้าหมายชีวิต
อืม
คือ ถ้า เยาวชนเนี่ยได้เห็น อะไรสักอย่างหนึ่งข้างหน้า มันจะช่วยให้เขาเลือกง่ายขึ้น
อืม
ต่างจากการที่เยาวชนเกิดในสังคม เหมือนเข้าไปในป่านะคุณนำซะ
ครับครับ
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไร
งงไปหมด
แล้วฉันต้องทำอะไรแล้วฉันต้องเรียนอะไรแล้วฉันต้องทำงานอะไร
ไม่รู้อืม
ทำให้เยาวชนหลายคนเนี่ยก็ตัดบทเรื่องนี้ไม่คิดเลย
ไม่สนใจเลยฮะ
ไปหมกวุ่นอยู่กับเกมกับอะไร
ชั่วคราวอืม
ที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องไปเครียดในเรื่องนี้เพราะสมองของเยาวชนเขายังไม่พร้อมที่จะมาเครียดเรื่องนี้
อืม อืม
แต่พ่อแม่ก็จะต้องให้ มีความรับผิดชอบระดับหนึ่ง สมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องอายุเนี่ยไม่ได้เป็น
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เงื่อนไขในการมอบชิ้นงานใหญ่
อืม
งานใหญ่เนี่ย
ไม่ได้ดูที่อายุ
ไม่ใช่ท่านนบีให้อุซามะอิบนุซัยดอายุ17เนี่ยได้เป็นแม่ทั
อืม อืม
พแรกของนบีแล้วก็ของมุสลิมที่จะไปสู้กับโรมัน
อืมงานใหญ่
เป็นครั้งแรกเลย
อืม
และก่อนเสียชีวิตด้วย
อืม
ขณะที่ท่านนบีป่วยนบีก็มีคนมาปรารภ
อืม
ว่าไม่เหมาะไหมเด็กไปไหมอะไรเงี้ย
เด็กไปไหมอ่า
คือถ้าเรามองในบริบทของบ้านเราเนี่ยเฉพาะในประเทศไทยนี่นะ17นี่เด็กแน่นอน
แม่ทัพภาคเอาให้เห็นภาพนะ
ไม่ใช่แม้แต่ภาคนะ
ไม่ อันนี้คือ
อันนี้ในลูกน้องเขาจะมีอบูบักรมีอุมัรมีไม่ธรรมดานะ
ผู้บัญชาการทบ อืมอืม เรื่องอาวุโสนี่สำคัญ
แน่นอนแต่เรื่องนี้คง คงจะต้องแก้อะไรหลายอย่างในสังคมของเรา แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องกล้าทำการมอบหมายชิ้นงานใหญ่แล้วก็คอยดูเยาวชนเขาทำอะไรจะทำอะไร เขาจะวางตัวยังไงเขาจะวางแผนยังไงแล้วก็คอยช่วย คอยให้กำลังใจให้ประสบการณ์ให้ข้อมูล ซึ่งการวางแผนชีวิตเนี่ยก็จะเริ่มต้นจาก ชิ้นเล็กๆงานเล็กๆเอาเรื่องนี้ไปทำหน่อยเอาเช่นไป ในโรงเรียนทำโครงการต่างๆเล็กๆทำนิทรรศการหรือไป จัดค่ายเล็กๆหรือไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับการทำความสะอาดในโรงเรียน แต่ให้เขาวางแผนว่าจะมีสมาชิกกี่คน
ทำอะไรบ้าง
มีงบประมาณมีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มมาเด็กตั้งแต่มัธยมเนี่ยสามารถที่จะบริหารชิ้นงานเล็กๆแบบนี้แล้วมันจะเป็นตัวอย่างในอนาคต แต่ ในมุมมองของผมนี่มันมี เงื่อนไขและปัจจัยอื่นๆถ้ามันเข้ามาช่วย สำหรับมุสลิมเยาวชนที่เป็นมุสลิมหรือมุสลิมาเนี่ย มันจะช่วยให้เขาวางแผนชีวิตอย่างมี และความละเอียดความประณีตมากขึ้น
ด้วยกับเครื่องมือ
และจะใช่และจะสอดคล้องกับ วิถีของมุสลิม
อืม
คือผมมีความเห็นและก็เรื่องนี้ผมได้ทำในชีวิตของผม ในหลายมิติ
ครับ
ก็คือการแบ่งเวลาแล้วก็วางแผนเนี่ยในการที่จะ ลงมือปฏิบัตินะ มันจะต้องมีเงื่อนไขสำคัญก็คือต้องรู้อะไรสำคัญอะไรสำคัญกว่าอะไรที่ต้องมาก่อนใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะเรื่องวางแผน
อืมเรียงลำดับได้ อืม
ถ้าเอาเรื่องที่ไม่สำคัญมาเริ่มต้นหรือเอาเรื่องที่มันไม่ได้มีสาระนี่มาอยู่ ในแผนเนี่ยมันก็คือความล้มเหลว
อืม
ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับมุสลิมเนี่ย หลักการศาสนาสอนให้เขา ได้วางแผนชีวิต ง่ายๆเรียบๆด้วย unit เล็กๆที่ทำให้เขาคิดง่ายๆไม่ต้องซับซ้อน
อืม อืม
แล้วผมก็ใช้วิธีนี้ นั่นก็คือ จะวางแผนทุกอย่างเนี่ย มุสลิมนี่ มีเรื่องอะห์กามมีเรื่องหลักการศาสนานี่กำกับชีวิต
อืม
มีเรื่องฟัรดู
อ่าใช่
มีเรื่องมุสตะฮับ
อืม
สิ่งที่ชอบแต่ไม่ถึงขั้นวาญิบไม่ถึงขั้นจำเป็นต้องทำ
อืม
มีเรื่องมุบาห์ทำก็ได้ไม่ต้องทำก็ได้
อืม
มีเรื่องฮารอมบาปเด็ดขาดเลยมีเรื่องมักรุฮ์ก็คือไม่ถึงขั้น บาปเด็ดขาดแต่ไม่ควรทำ
อืม
น่าเกลียดนี่มีห้าข้อ
ห้าข้อ อืม
ถ้าเราได้ฝึกฝนแล้วก็สอนให้เยาวชนเนี่ยได้ผูกพันกับ5ข้อนี้ เป็นกลไกและเครื่องมือในการลำดับ ข้อปฏิบัติที่จะต้องทำเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องการวางแผนมากเลยทีเดียว
อื
สิ่งที่จำเป็นต้องทำวาญิบ
อันนี้ต้อง priority แรก
ทำก่อน ทำก่อน
ทำก่อน
ซึ่งเรื่องนี้มันต้องมีการศึกษาด้วยนะการศึกษาศาสนามีการเปรียบเทียบมีการจินตนาการภาพของเนื้องานแต่ละเนื้องานเพราะบางทีมันจะต้องเปรียบเทียบ
อืมอืม อืม
อย่างเช่น พ่อแม่ ฝากไปซื้อของที่ตลาด
อืม แต่ได้เวลาละหมาด
อันนี้ ได้เวลาละหมาด
จะเลือกทำอะไรก่อน
มันก็วาญิบทั้งคู่ใช่ไหม
ทั้งคู่นะอืม
จะเลือกอะไรก่อนนี่วางแผนละ
อืม อืม
เขาต้องวางแผนละ เขามีเวลาแค่นี้
อืม
เขาต้องทำอะไรก่อนแต่ละหมาดก่อนหรือจะเชื่อฟังพ่อแม่ก่อน
อืม
แน่นอนความรู้ที่ได้จากครูบาอาจารย์จากพ่อแม่นี่ก็จะช่วยให้เขาได้เข้าใจว่าสิทธิของอัลลอฮ์นี่ต้องมาก่อน
อื ม การวางแผนนี่ก็ถ้าดูแล้วมันคือเรื่องที่สำคัญ แล้วมันทำให้เราสามารถที่จะมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นเด็กปัจจุบันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้กันเยอะครับเช็คว่าไม่รู้ว่าแผนในชีวิตนั่นคืออะไรไม่รู้ว่าโตขึ้นมาจะเป็นอะไรต่อไม่รู้ว่า หลังจากเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่คนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยก็จะไม่มีเป้าหมาย มุสลิมมีตัวช่วยในเรื่องนี้เยอะใช่ไหมครับ
แน่นอนแน่นอน สำหรับผู้ศรัทธานี่เรื่อ <coughs> งหลักศรัทธาในอัลลอฮ์ในปรโลกเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ย ผ่านวิกฤตอะไรมากมายยกตัวอย่าง เรื่องการศึกษาการเรียนรู้เนี่ย ถ้าเขามีเป้าหมายเรื่องสวรรค์เรื่องอาคิเราะห์เรื่อง ความพอพระทัยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้การศึกษาของเขาเนี่ยมีความขมักเขม้นมากขึ้น มีแสวงผลบุญซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
อ่าใช่
ไม่เหมือนคนที่เรียนเพราะอยากจะได้รางวัล
ใช่ใช่
เรียนเพราะอยากจะดังเรียนอยากจะเก่งให้ถูกชื่นชมอะไรแบบนี้
อืม อืมอืม
สิ่งเหล่านี้ในผู้ศรัทธาอาจจะมีบ้างนะแต่ถ้าเคร่งครัดในเรื่องเป้าหมายเนี่ยเรื่องนี้มันก็จะเป็นลำดับ
ครับ ลำดับท้ายๆ
ท้ายๆหรือรองๆอะนะไม่ค่อยมีความสำคัญ
อืม
แล้วมันจะช่วยในเรื่องการวางแผนคนที่วางแผนว่าจะ มีครอบครัว
อืม
และตั้งใจ ที่จะให้ครอบครัวนี้มีคุณสมบัติที่ศาสนาแนะนำไว้ก็คือเรื่องศาสนา ตั้งใจว่าคู่ครองเขาเนี่ยจะไม่เป็นคู่ครองเฉพาะในโลกนี้
อืม
แต่จะเป็นสามีเป็นภรรยาของเขาในสวนสวรรค์ด้วย
อืม
คือเรื่องนี้เนี่ยมันจะช่วยสรุปอะไรหลายอย่าง
อืมอืม
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรื่องพูดคุยเรื่องการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะไปจบที่เป้าหมายที่กำหนดไว้สำหรับแต่ละคน
อืมอืม
คนที่เขาวางเป้าหมายว่าจะต้อง มันไม่น่าเชื่อแต่มันก็มีนะ
ครับ
เยาวชนบางคนเนี่ยเป้าหมายชีวิตเนี่ยบอกว่าเนี่ย <coughs> เรียนจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะจบนี่นะ ฉันต้องเป็น เจ้าของ1 ล้านบาทในระยะเวลา
อา ใช่ๆๆอืมๆๆ
2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเป้าหมายแบบ เคร่งครัดมากในเรื่องเนี้ยเก็บตังค์แล้วก็เคร่งเครียดแล้วต้อง
อืม
คือแม้กระทั่งมารยาทของเขาเนี่ยแม้กระทั่ง การดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยมันก็จะ บรรจุไปในเป้าหมายนี้ แต่มันให้เห็นไงว่าถ้าเขามีเป้าหมายจริงๆเนี่ยมันจะช่วยให้รวบ
พลัง
ทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม
สู
มุ่ง่ได้
เป้าหมาย ถ้าเป้าหมายนี้มันเป็นเรื่องที่ดีที่ประกอบด้วย
อืม
ศีลธรรมคุณงามความดีหลักศรัทธาเนี่ยมันก็จะดีกว่านี้อย่างแน่นอนสำหรับเราเนี่ยผู้ศรัทธาที่มีอิสลามมีหลักการอิสลามมีหลักศรัทธามีบริบทของคำสั่งสอนในกุรอานและหะดีษเนี่ย มันจะมีความสูงส่งที่จะทำให้การวางแผนชีวิตเนี่ยมี เรียกว่า มีความสง่างาม
อืม
คือมันวางแผนแบบไม่กระด้าง
อืมอืม
ไม่กระทบกระทั่งคนอื่นไม่เป็นการเบียดคนอื่นไม่เป็นการล่วงเกินละเมิดสิทธิคนอื่นไม่มีทุจริตอย่างแน่นอน
อืม
ไม่มีเรื่องที่ขัดกับศีลธรรมหลักศีลธรรม
อืมอืมอืม
ซึ่งในเป้าหมายของบางคนเนี่ยเวลา ตั้งเป้าหมายโดยไม่มีศีลธรรมเนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็จะหลุด
โผล่มาใช่
มันก็ จะมาแน่นอน
ใช่
ซึ่งวางแผนที่น่ากลัวนะเราอยากจะให้เยาวชนวางแผนแบบมีความมีสุจริตไง เราอยากให้เด็กทุกคนเนี่ยอยากเป็นนายกอยากเป็นแม่ทัพอยากเป็นนักการบินอยากเป็นคนโด่งดังคนที่
อืม อยากทำให้มันดี
มีผลงานดีในสังคมแต่ในขณะเดียวกันเป็นคนที่มือสะอาดหัวใจ
ศักยภาพ อืม
บริสุทธิ์
อืม
เป็นคนที่อวัยวะของเขาเนี่ยล้วนกระทำและก็เลือกกระทำในสิ่งที่มันไม่ผิดหลักการ
อืม
มันไม่บาปมันเรื่องที่ต้องกลัวอัลลอฮ์
อืม
ต้องกลัวนรก
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้การวางแผนของผู้ศรัทธามีความสง่างามแต่สิ่งที่ผมย้อนมาพูดเรื่อง การเอาอะห์กามเนี่ยเรื่องวาญิบมันดุบมุบาห์ มุสตะฮับอะไรนะมักรูฮ์และก็ฮารอม
วาญิบมะฮร
ห้าอย่างนะ วาญิบ มันดุบ แล้วก็มุบาห์ฮารอมมักรูฮ์นี่ห้าอย่าง พยายามนะเยาวชนเนี่ยหรือพ่อแม่พี่น้อง ที่อยากจะให้ลูกเนี่ยได้มี ทักษะที่มีความประณีตประกอบด้วยหลักการศาสนาเนี่ยให้มองชีวิตเขาเนี่ยว่าเป็นห้าอย่างนี่แหละมันจะไม่
ไม่เกินจากนี้
หลุดจากเรื่องนี้
อืม
พอรู้แล้วนะเขาจะรู้ละบทบาทหน้าที่ของเขาเนี่ยต้องทำยังไง
อืม
แล้วก็สิ่งที่ จะทำให้เขานี่มีความสามารถในการวางแผนมากขึ้นนี่คือการเรียนรู้หลักการศาสนา
อืม
เราสอนลูกหลานของเราในเรื่องฟัรดุอีนเนี่ย
ครับ
จึงเป็นพื้นฐานเบื้องต้น สำหรับชีวิตเยาวชนทุกคนนี่ว่ามันมีฟัรดุอีนมันก็ต้องมีอะไรที่ไม่ใช่ฟัรดุอีน
อ่า
แม้กระทั่งความรู้นี่อะไรต้องเรียนแสดงว่าที่เราเรียนเนี่ยมันต้องปฏิบัติ เพราะมันฟัรดูอีนไง ไอ้สิ่งที่ไม่ได้เรียนเนี่ยมันไม่ต้องเรียนตอนนี้ก็ได้เพราะมันไม่เร่งด่วน มันก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญให้ทุกคนเนี่ยพยายาม วางแผนทำสิ่งที่เร่งด่วนก่อนที่สิ่งที่ไม่เร่งด่วน วางแผนทำในสิ่งที่ เดือดร้อนต้องแก้ไขก่อน เรื่องที่ยังไม่เดือดร้อน
รอได้
นี่ทั้งหมดนี่มันเขาเรียกกัน ในวิชาของหลักการศาสนานี่เขาเรียกกันเอาลา วียะห์ลำดับสิ่งที่ต้องมาเบื้องต้นต้องมาในอันดับแรกๆเข้าใจลำดับ ว่าอันไหนที่มา1 2 3เนี่ยเป็นเรื่องที่ควรที่จะเรียนรู้ในการวางแผน สิ่งที่สำคัญมากนะครับว่า เยาวชนจะต้องอยู่ในกลุ่มญะมาอะห์
ทำไมครับ
เพราะมันช่วยวางแผน
เพื่อน
คนที่อยู่คนเดียวนะคุณฮัมซะ
ครับ
สมองของเขานี่จะถูก ต้อนให้ทำงานคนเดียว วางแผนคนเดียว ไม่ต้องมองถึงเงื่อนไขอื่นๆบริบทอื่นๆเพราะเขาอยู่คนเดียว แต่ถ้าอยู่ในญะมาอะห์นี่ไม่ใช่ มีคนนู้นมีคนนี้มีคนนี้
บริหารจัดการ
มีนู้นมีนี่และเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เยาวชนเนี่ยตั้งแต่เริ่มชีวิตเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า เขาจะอยู่คนเดียวทำคนเดียวประสบความสำเร็จคนเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ และทุกคนเนี่ยถ้ามีเรื่องนี้นะแน่นอนการวางแผนชีวิตของเขาเนี่ยจะราบรื่น นี่เพราะเขารู้หรอกผู้ใหญ่ผู้น้อยมีเพื่อนมีคนนู้นมีคนนี้ มีเงื่อนไขว่าคนนี้เข้ากับคนนี้ไม่ได้เราต้อง เมเนจยังไงให้ เรื่องนี้ มันจะช่วยเขาอะให้มีประสบการณ์มากขึ้น การมีญะมาอะห์ จะทำให้เขา เพิ่มพูน ความรู้และประสบการณ์จากเพื่อนในญะมาอะห์จากพี่น้องในญะมาอะห์ ความรู้เกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับ บริบท เกี่ยวกับเงื่อนไข อะไรต่างๆที่จะทำให้เขาไม่คิดว่า ความสำเร็จนี่มันจะเกิดขึ้นเองหรือจะเกิดขึ้นด้วยน้ำมือของตัวเองเป็นฮีโร่อะไรแบบนี้ เพราะบางคนเนี่ย ก็มีปัญหาอย่างนี้
คิดแบบนี้ใช่ใช่
มีปัญหาแบบนี้ก็คือ เขานี่แหละ ท
ที่สุดี่
ต้องที่สุด และบางทีเนี่ยแพนิคกับตัวเองแบบนี้จนกระทั่ง ประสบกับผลลัพธ์ก็คือมันไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
มันก็เกิดความซึมเศร้าแล้วอะไรที่มันจะตามมาก็เพราะปัญหานี้ ฉะนั้นการที่เราให้ เราให้เยาวชนเนี่ยได้อยู่กับกลุ่มญะมาอะห์เนี่ยเวลาอยู่ในโรงเรียนเนี่ย ควรที่จะหาชมรม
เข้า
ไม่มีก็ตั้งชมรม
อืมอืม
ผมนี่สนับสนุนนี่ถ้ามีเยาวชนอยู่มัธยมหรือ ประถมหรือมัธยมเนี่ยผมว่ามันก็ไม่มีชมรมนี่ทำเลย
อืมอืมอืม
จัดตั้งชมรมอะไรก็ได้ ให้มีพรรคพวกให้มีญะมาอะห์ให้มีแล้วก็ให้มีโครงการให้สร้างผลงานอย่าได้อยู่เฉย
ให้มีญะมาอะห์อืม อืม มันไม่ใช่เรื่องศาสนาอย่างเดียวใช่ไหมเชค
ๆแน่นอนแน่นอนทำความสะอาดโรงเรียน
อืม อืม อืมอืม
ดาว่าในโรงเรียน
อืม
เคยแนะนำเยาวชนให้ทำกลุ่มญะมาอะห์ในโรงเรียนอันนี้ในพื้นที่ที่มีมุสลิมเยอะนะที่เป็นโรงเรียนมุสลิมนะ ตั้งกลุ่มญะมาอะห์เชิญชวนให้นักเรียนละหมาด
เข้าสู่เรา
ในโรงเรียน <laughs> ในโรงเรียนเพราะในโรงเรียนนี่มีเด็กที่ไม่
อะไรอย่างนั้น ละหมาดในโรงเรียน ไม่ละหมาดก็มีแอบก็มีอ๋อ
อย่างเงี้ยให้รณรงค์ให้มาละหมาดนะสมมติว่าละหมาดดูรีอัสรีอะไรเงี้ยตอนอยู่ในโรงเรียนนะ
ครับครับครับ อืม
ชมรมเชิญชวนละหมาดอะไรแบบเนี้ย
อื ม
มันจะทำให้เยาวชนเนี่ย มีเป้าหมายและก็มีแผนให้ฉันจะเดาว่าคนนี้ยังไงคนนี้จะเชิญชวนยังไงคนนี้
อืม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 
ติดๆหน่อยคนนี้
วิธีการ
รู้สึกอันนี้ยังไง ก็จะต้องศึกษาและเพิ่มทักษะ
อืม
การเข้าค่ายเป็นเรื่องสำคัญ
อืมอืม
เข้าค่ายบ้านเราเนี่ยดีมากนะครับ
ครับ
หมายถึงว่าในประเทศไทยนะในสังคมมุสลิมบ้านเราเนี่ย ในประเทศอื่นเนี่ย ถ้าเด็กระดับประถม มัธยมเนี่ย ถ้าใครจะไปเรียนซัมเมอร์หรือจะเข้าค่ายเนี่ยก็คือเด็กที่มีฐานะหน่อย
อ่าใช่ ต้องมีตังค์เพราะไม่มีเวลา
มีตังค์หรืออย่างน้อยเนี่ยมี connection อะไรสักอย่าง
ใช่ใช่
ส่วนมากเนี่ยเด็กไม่ค่อยเข้าค่าย
อืม
แต่บ้านเราเนี่ยจะเป็นใครก็ตามมันอย่างน้อยเนี่ยก็ค่ายฤดูร้อนเนี่ย
มีโอกาสได้เข้ากันหมด
ส่วนมากนี่เข้ากันหมดเลยแม้กระทั่งยากจนใช่ไหม
อืม อืมใช่ใช่
พอมัสยิดแต่ละมัสยิดเขาก็
เขาจัดกันหมด
จัดให้เฉพาะเด็กยากจนเนี่ยก็มีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากการเข้าสังคม การเข้าหาสังคมการปรากฏตัวในสังคม ไม่ได้อยู่ในบ้าน เรื่องนี้ก็ผมอยากจะฝากไว้กับ
ผู้ปกครองอืม
พ่อแม่พี่น้อง ที่ดูแลเรื่องนี้แล้วก็พยายาม คือระแวงสังคมร่วมสมัยว่ามันมี
กลัวฮะ ใช่ ลูกจะมาอันตรายอืม
ภัยอะไรต่างๆทำให้เขาแบบว่าไม่อยากให้ลูกไปไหนไปยุ่งกันมันก็
ทำใจไม่ได้
มีจริงอะนะ
อืมอืม
ไปส่งค่ายก็เราก็รู้กับค่ายมันมีอะไรมันก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรที่มันไม่ค่อยสวยงามมีจริงแน่นอนปฏิเสธไม่ได้
อืม อืม อืมอืม
แต่ความเสียหายในโครงการต่างๆที่จะช่วยให้ลูกมีทักษะในการวางแผนชีวิตเนี่ย มันคุ้มกับประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับลูกเราแล้วก็กับสังคมโดยรวม
อืม
เพราะเราจะหาสังคมที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนั่นคือสวรรค์นั่นคือสวนสวรรค์
ไม่ได้ ใช่ อืม
มันต้องยอมต่อสู้กับปัญหาเหล่านี้
อืม
<coughs> แล้วก็ อย่าให้ลูกหลานของเราเนี่ยเสียโอกาสในการที่จะ ซึมซับพฤติกรรมจากคนอื่นเพราะนี่คือวิธีธรรมชาติที่เราสร้างไว้
อืม
ให้เราได้ <coughs> เรียนรู้มารยาทเรียนรู้นิสัยของคนอื่นด้วยการอยู่ด้วยกัน
อืม
การร่วมกันแต่การที่ไม่อยู่ร่วมกันการที่ไม่มีโอกาสที่จะพูดคุยกับคนอื่นเนี่ย มันจะเป็นจุดบอด ของเยาวชนในอนาคตเนี่ยไม่เคย <coughs> ในปัจจุบันเนี่ยไม่มีเพื่อนหรือเพื่อนน้อย
อืมอืม
ไม่เจอปัญหา
อ่า
ไม่เคยถูกบูลลี่
อ่าอ่าอ่า
ไม่เคยถูกรังแก
อืม
ไม่เคยต่อสู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
อืมป้องกันตัว
พอโตแล้วนะ ก็จะมีปัญหา
อืม
วางแผนชีวิตเนี่ย <coughs> มักจะเกิดจากการที่เจอปัญหา
ใช่
นักบริหารเก่งๆเนี่ย
เพราะว่าเจอปัญหาอืม
<laughs> เจอปัญหา
อืมอืม
ไม่ได้บอกว่า โยนให้ลูกไปเจอกับปัญหาจะได้
หมายถึงเราก็ประคองด้วย
ใช่แต่พอมีปัญหานี่
อืม
นิ่งๆหน่อย
ดูดูเขาก่อนว่าเขาแก้ยังไง
นิ่งๆ <coughs> คือมันไม่ถึงขั้นที่จะหายนะนะ
อืมอืม อืมอืม
แต่ให้เขาได้อยู่ในสถานการณ์ที่เขาจะต้องใช้สมองแล้วก็คิดแล้วก็เกิดความกังวลมันต้องมีอะดรีนาลีนและอะไรที่มันหลั่งออกมาทำให้เขาเนี่ยมีกังวลบ้างต้องมีชีวิตของเราต้องมีความกังวล
อืม อืมอืม
ต้องมีความกลัว ต้องมีความ ไม่แน่ใจไม่แน่ชัดเขาจะได้ถาม
อืม
เขาจะได้ศึกษาเขาจะได้ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
หาอืม
เรื่องนี้ทั้งหมดนี่มันก็ช่วยแหละในเรื่องการวางแผนชีวิตนะครับ
อืม ซึ่งพอมองแล้วเนี่ยการวางแผนชีวิตเป็นสิ่งสำคัญแต่เราไม่ได้หมายถึงว่าปล่อยให้เด็กเขาทำเองใช่ไหมครับเช็คเองตอนที่เปลี่ยนตอนที่ได้รับการวางแผนก็คือมีผู้ใหญ่คอยประคองหรือคุณครูครูบาอาจารย์
ใช่ ก็ พี่เลี้ยงแล้วก็ครูบาอาจารย์นะ
อ่า นี่สำคัญมาก
ในเรื่องการศึกษานี่ก็จะมีอาจารย์ที่คอยสอนว่าต้องเรียนแบบนี้ก่อนหน้านี้ก่อนนะอย่าทำแบบนี้ก่อน
อืม
<coughs> มีรุ่นพี่ๆที่คอยที่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เราว่างให้ทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้นะแต่สิ่ง ที่ น่าจะเป็นเรื่องที่มีแรงบันดาลใจสำคัญนี่ก็คือประสบการณ์ ในการทำกิจกรรมร่วมในโรงเรียน
อ
และมหาวิทืยาลัย
ม
การจัดค่าย การมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม
อืม
ของเยาวชนของนักศึกษาที่ทั้งหมดเนี่ย ได้สะสมในช่วงที่อายุตอน ผมได้เริ่มคุตบะห์นี่ตั้งแต่อายุ17
อืม
คุตบะห์หลายที่ด้วยนะไม่ใช่ที่เดียว
ครับครับอืมอืมอืม
การที่แค่การเตรียมคุตบะห์นี่มันก็เป็นวางแผนละ
หลายอย่างละใช่จะคุยเรื่องอะไรกับใคร
<laughs> เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนที่ทำให้มีประสบการณ์ค่อนข้างดีครับ
ถ้าเราทำได้นะคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เราจะคุยเรื่องดูอาอันนี้สำคัญมากและอยากให้พี่น้องติดตามด้วยว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพยายามเนี่ยนะครับแน่นอนครับมันจะเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นะครับวันนี้ขอบคุณเชคมากนะครับหมดเวลากับรายการวันละประเด็นครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ